กรมทางหลวงชนบทถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ประจำปี 2564 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี 2564 ให้กรมทางหลวงชนบทนำไปถวาย ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร โดยมีนายอภิรัชต์ ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมท่าอากาศยาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมทางหลวงชนบท เป็นประธานในพิธี ในการนี้มีคณะผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบท และประชาชนร่วมพิธี โดยพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ มีจำนวนปัจจัยร่วมทำบุญรวม 2,751,248 บาท และหลังจากเสร็จพิธีได้มอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในพื้นที่จำนวน 3 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดพระศรีมหาธาตุ โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ และโรงเรียนประชาภิบาล โรงเรียนละ 30,000 บาท รวมเป็นเงิน 90,000 บาท